สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BlackMeetChannel นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Auto Chess ซีซั่นที่ สามสิบ เหมือนเดิมนะครับ มาดูครับว่าวันนี้เราจะเล่นภาษาอะไรกันบ้างนะ
Killing can save a life.
ครับ ตัวแรกที่เลือกมาก็ God of War นะครับ
Trust me.
พีโลของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคลิปรอบนี้จะมีไอเทมอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ไปครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว โลกระแทกครับ นี่แน่ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
When you take things seriously,
โอเค รอบที่สองครับ
there's not a foe who can resist your fire.
รอบที่ สอง น่าสนใจก็จะมี Stone Spirit นะครับ ก็เป็นหินนะครับแต่นี้เป็น
Stone cold.
skin ใหม่นะครับ โอเค เปิดกล่องมาครับ อ่ะ เป็นเสื้อเกราะครับ ใส่ให้กับ God of War ครับ เพิ่มเกราะเข้าไปให้กับ God of War ครับ รอบที่สองนี้คลิปมีสามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีไอเทมอะไรให้เราเลือกกันอีกบ้างนะครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
I can beat you with my eyes closed.
มาดูรอบที่สามครับ รอบที่สามอ่า มี Abyssal Guard ครับ
Well,
หรือถ้าเราเรียกว่าปลากระโห้นะครับ <laughs> แล้วก็ซื้อแซนบอลมาครับ มือเคียวของเราครับ ครับ เปิดกล่องมา อ่ะ เป็นตีเร็วครับ กระบองตีเร็วนะครับ Wooden Club นะครับ โอเค คลิปรอบนี้ก็มีอยู่หกตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่แน่ skin ใหม่ของ Abyssal Guard ของเราก็ถือว่าน่ากลัวใช้ได้ครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Dawn.
โอเค รอบที่สี่ครับนะมี Stone Spirit มาอีกหนึ่งตัวครับ
I rock. Let's roll.
เปิดกล่องครับ อ่า มีค้อนใส่ฟ้าครับ ใส่ให้กับ Abyssal Guard ครับ มาครับ รอบที่สี่ฝั่งตรงข้าม มีโทขั้นที่หนึ่งครับ ตอนนี้นี่แน่ ตีไปครับ Abyssal Guard ตีไปครับ นี่ แล้วก็ Stone Spirit จับโยนครับ ตีไปครับ God of War จะแทกครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
The party for the world starts!
โอเคมาดูรอบที่ห้าครับ อ่า Stone Spirit ขึ้นสองดาวครับ
I rock.
ลงเลเวลไปเลยแล้วกันครับแล้วเอาแซนบอลลงไปครับ
Let's roll.
ตอนนี้เปิดผสาน Warrior ขั้นที่หนึ่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอผสานในส่วนของ Assassin ขั้นที่หนึ่งนะครับ แต่เขามี Assassin สี่ตัวครับ ไหวหรือเปล่า น่าจะพอไหวนะครับ ไปครับตัวสุดท้าย นี่แน่ อุ้ย ไปครับ กระแทกไปครับ ตัวสุดท้ายพยายามเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
I can beat you with my eyes closed.
มาดูรอบที่หกครับ รอบที่หกอ่า มีทักมาครับอีกหนึ่งตัวครับ
One punch, that's all it takes.
ตอน นี้ น่าจะเล่น Warrior นะครับ Warrior เก้าครับ เป็นที่สุดครับตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม อ่า เห็นประสานในส่วนของ เอ่อ Hunter ขั้นที่หนึ่งครับ อ่า จับโยนครับ จะไหวหรือเปล่า ดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวหรือเปล่า โอ้ย โดน stun ครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่เจ็ดครับ อ่า มี Stone Spirit มี Ghost Kid นะครับ
One more before.
แล้วก็มี Swordsman มา
You can't get blood.
ครับ ตอนนี้ลงเลเวลไปครับ แล้วเอาในส่วนของ Swordsman ลงไปครับ เปิด เปิดตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เห็นเจอ Warrior ขั้นที่หนึ่งครับ แล้วก็โทขั้นที่หนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับปั่นไปครับ Swordsman ปั่นไปครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือจับโยนครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่แปดครับ รอบที่แปดอ่าชักมาอีกหนึ่งตัวครับ
Punch.
ตอนนี้เรามีในส่วนของอ่า Warrior เนี่ย เจ็ดตัวแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามเจอประสานก็ปินครับ แล้วก็มีมนุษย์ถ้ำนะครับ Swordsman ปั่นไปครับ ปั่นไป Stone Spirit ก็จับโยนครับ God of War ก็ stun ไปครับ แต่ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ อ่า Stone Spirit กับ God of War ก็มาอีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามเจอผสาน Warrior ขั้นที่หนึ่งครับ แล้วเขามี อ่านักเวทอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเฟมิสาครับ ดูจากลักษณะน่าจะสู้ไหวครับ ตอนนี้ นี่ stun ครับ ตัวท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบครับ รอบที่สิบอ่า Stone Spirit ขึ้นสองดาวตัวที่สองครับ ก็เดี๋ยว ดูก่อนนะครับ เก็บเงินไปก่อนครับ รีหานิดนึง อ่า มีเชฟมาครับ หรือแอคนะครับ
Ain't shy.
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเอา God of War ออกมาแล้วกันครับ เปิดประสาน ออกแดงนะครับ หรือเก็บแคนของเรานะครับ ไปครับ ตอนนี้เอมโซกา stun ครับ stun อ่า เป็นวงนะครับ รอบตัวนะครับ ไปครับ ปั่นครับ Swordsman ก็ปั่น เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
Things seriously.
มาดู relic ดีกว่าครับ
Not a foe who can resist your fire.
อื เปิดดูนิดนึงครับ อ่า relic ก็ได้เป็นเงินรางวัลของก๊อบลินครับ แต่เราจะเปิดก็ต่อเมื่อเงินเราเกิน สี่สิบ บาทครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอศาสตร์ Hunter นะครับ Hunter Hunter อีชิสิตนะครับ ไปครับเฉาะ เฉาะตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้
The world starts.
มาดูรอบที่ สิบสอง ครับ อ่า Swordsman มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ ได้ item มาเป็นกล่อง magic นะครับ ไม่ได้สนใจครับ ก็เดี๋ยว เอาใบมีดกัดเซาะละกันนะครับ ตอนนี้ น่าสนใจที่สุดแล้ว ก็ใส่ให้ Abyssal Guard ไปครับ ตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน Warrior อีกแล้วนะครับ อืม สู้ไหวหรือเปล่า สูสีครับ ตอนนี้ถ้าฮัสก้าไม่ตาย ไหวไหม ปั่น ดูจากลักษณะไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ สิบสาม ครับ อ่า Abyssal Guard มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้เก็บเงินไว้ก่อนครับ รอบที่ สิบสาม ฝั่งตรงข้าม เจอประสานโทครับ อืม โทกับ Knight ครับ โทขั้นที่หนึ่งแล้วก็มี Knight ขั้นที่หนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ไหวไหม น่าจะไหวครับ สองตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ สิบสี่ ครับ อ่า Abyssal Guard ขึ้นสองดาวครับ ตอนนี้ ก็เป็นในส่วนของปากาโฮของเรานะ ฝั่งตรงข้าม เจอผสาน เอ่อโทนะครับขั้นที่หนึ่ง แต่ว่า assassin เขากำลังจะเปิดนะตอนนี้ ลิกิครับตัวสุดท้ายปั่นครับเฉาะหัวเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
Seriously.
อ่าตอนนี้เงินมีสี่สิบอ่ามีทักมาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้สี่สิบเมื่อกี้เราเปิดในส่วนของ relic ไปแล้วนะครับ ก็รอเงินให้ให้ให้ได้ห้าสิบแล้วกันครับ
Sit-ups, one hundred squats,
ก็ขายโค้ดคิดไปก่อนแล้วกันครับ
every day.
เดี๋ยวจัดตำแหน่งใหม่นิดนึงครับ ไปครับ เดี๋ยว อีกรอบนึงน่าจะ เงินน่าจะเกินหกสิบนะครับ ตอนนี้คลิปรอบที่สิบห้าเดี๋ยวมาดูครับว่าได้ไอเทมอะไร กับเราบ้างนะครับแล้วก็มีกล่องไอเทมที่อยู่ในกล่องเป็นอะไรบ้างนะครับ ไปครับ Swordman ปั่นไปครับ Abyssal Guard ก็เตรียม stun ครับตี ได้คาถานักเวทครับ ก็เดี๋ยวน่าใส่ให้ Swordman ครับ อ่าเชฟมาอีกหนึ่งครับตอนนี้ ตอนนี้เงินเหลือหกสิบบาทพอดีครับอ่าน่าจะเป็นคอน stun ครับ ใส่ให้ Abyssal Guard ครับแล้วก็คาถานักเวทใส่ให้กับ Swordman ครับตอนนี้จัดตำแหน่งใหม่นิดนึงครับ เชฟนะครับโอเคเดี๋ยวรอตาต่อไปครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน assassin ครับขั้นที่หนึ่งครับ ไหวหรือเปล่าครับดูอาจจะลักษณะน่าจะไม่ไหวครับ stun นี่โดน Sand King stun ครับตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบเจ็ดครับอ่า God of War ขึ้นสองดาวครับ Sandborn ก็มาอีกหนึ่งตัวครับลงเลเวลไปครับตอนนี้ ก็น่าจะเป็น God of War แล้วกันครับตอนนี้เปิดผสาน Warrior ขั้นที่สองครับ ไปครับรอบที่สิบเจ็ดฝั่งตรงข้ามเจอผสานอินเจสิตนะครับ แต่ดูจากลักษณะน่าจะไม่อยู่นะครับเพราะเขามีแค่สี่ตัวนะครับ Swordman ปั่นไปครับ Underworld โดนปั่นครับเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบแปดครับอ่า Abyssal Guard มาอีกหนึ่งครับลงเลเวลไปครับตอนนี้ ตอนนี้ไม่ให้เงินต่ำกว่าหกสิบนะครับเพราะว่าก็บินจะได้เงินน้อยครับตอนนี้ฝั่งตรงข้าม เจอประสาน Hunter ขั้นที่สองครับจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ ไหวไหมไม่น่าไหวครับตัวสุดท้าย Abyssal Guard เรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่สิบเก้าครับรอบที่สิบเก้าอ่ามี Werewolf ครับลงเลเวลไปครับตอนนี้ Werewolf ลงน่าจะลงไปก่อนครับ ลงไปครับ รีหนึ่งครั้งครับอ่าทักขึ้นสองดาวครับแล้วก็มีกดคลิกแล้วก็ในส่วนของ Secret Launcher ครับเอาทักลงไปแทน Werewolf ครับตอนนี้ Warrior เราขั้นที่สองแล้วนะครับ เราต้องการเก้าตัวนะครับ ตอนนี้ดูจากลักษณะอาจจะสู้ไม่ไหวครับ แต่ Hunter แพ้ Warrior ครับตอนนี้เราเจอ Hunter เยอะมากครับโอเคครับแพ้ไปครับตานี้ มาดูครับรอบที่ยี่สิบครับก็โค้ดคลิปก็มาครับ โอเค ตอนนี้คลิปรอบที่ยี่สิบนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้ relic อะไรบ้างนะครับ ที่เราสามารถเลือกได้นะครับตอนนี้คลิปตัวสุดท้ายครับตีไปครับ ไปครับกระแทกเรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้ อ่า Sandborn ขึ้นสองดาวครับ ตอนนี้
This is the greatest contribution you can make to the world.
เปิดกล่องครับ อ่า มีรังไข่โมล่านะครับ ก็เดี๋ยวเปิด อ่า ลงเวลไปครับ แล้วก็ เปิดรังไข่โมล่านะครับ แล้วก็ให้ Secret Lancer ลงไปครับ เราจะรอให้ขึ้นสามดาวครับ จะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสารนักเวทครับ แต่เหมือนเขาจะเล่นนักเวทมังกรนะครับ ปั่นนะครับ Swordsman ปั่นไหมครับ ปั่นปั่นปั่น น่าจะพอไหวหรือเปล่า ตอนนี้ Abyssal Guard ครับ อืม ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบสองครับ รอบที่ยี่สิบสอง อืม ไปครับ อ่า รีไปเมื่อกี้เจอ Swordsman ครับ ขึ้นสองดาวครับ ตอนนี้
Hesitation leads to failure. There can only be one winner.
โอเค ตอนนี้ เจาะครับ เจาะ ตอนนี้ Swordsman โดน เออ โดนเมดูซ่าครับ ทำให้เป็นหินครับ ตอนนี้ดูจากลักษณะน่าจะสู้ไหวครับ stun ครับ ยกทุ่มครับ ตอนนี้เหลือสองตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบสามดีกว่าครับ อ่า มี Secret Lancer มาครับ แล้วก็มี God of War สองตัว แล้วก็ทักอีกหนึ่งตัวครับ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ตอนนี้เราเลเวลแปดครับ ใส่ เวียน blink ให้กับ Swordsman แล้วกันครับ blink ไปข้างหลังครับ ตอนนี้เราเจอภาษาในส่วน Assassin ขั้นที่สองครับ มาดูครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่าครับ Swordsman ปั่นครับตอนนี้ ตอนนี้เหลืออีกสามตัวสุดท้ายครับ น้องหอยแล้วก็มีโซเบเกอร์ครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ ยี่สิบสี่นะครับ อ่า Werewolf ขึ้นสองดาวครับ ตอนนี้ ก็รอบที่ยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้เราเปิดภาษาในส่วนของ Warrior ขั้นที่สองนะครับ แล้วก็มีมนุษย์ถ้ำขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี อ่า ในส่วนของสัตว์ขั้นที่หนึ่งนะครับ ไปครับ เจาะหัวครับ ตอนนี้ โอ้โห ไหวหรือเปล่าครับ ดูจากลักษณะอาจจะไม่ไหวครับ เรียบร้อยครับ แพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบห้าครับ รอบที่ยี่สิบห้า Abyssal Guard มาอีกหนึ่งตัวครับ ตอนนี้
I used to be a painter.
อ่าลงเลเวลไปตอนนี้อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะขึ้นเลเวลเก้านะครับ ไปครับ ตีตอนนี้คลิปรอบที่ยี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าได้ไอเทมอะไร นะครับ แล้วก็ในกล่องมีไอเทมอะไรให้เราเลือกบ้างครับ ไปครับ อ๋อ ได้ อ่า ชามเลือดนะครับ ลงเลเวลไปครับ ตอนนี้เลเวลเก้าแล้วนะครับ อ่า รีครั้งหนึ่งได้ Abyssal Guard ครับ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนครับ ตอนนี้ลง Secret Lancer ครับ เปิดภาษาในส่วน Warrior ขั้นที่สามนะครับ ก็เป็น สร้อย อ่า ในส่วนของ อ่า สร้อย ปลด อ่า ปลดอาวุธนะครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสัตว์ Assassin นะครับ ของเขา Assassin เป็นขั้นที่สองนะครับ ยังไม่ขั้นที่สามนะครับ น่าจะสู้ไหวครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตีเราสะท้อนนะครับ ตัวท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ อ่ามีทีมแพ้หนึ่งทีม
There's not a foe who can resist your fire.
ครับอ่าเชฟขึ้นสองดาวครับตอนนี้ ลงเลเวลไปครับตอนนี้ ตอนนี้ลงมาให้ถึงเงินห้าสิบบาทครับ อ่าเจอฝั่งตรงข้าม เจอสาย assassin นะครับนี่เจาะไฟครับ Swordsman ก็ปั่นไปครับ ตีเรามาก็ตีสะท้อนกลับไปครับ ตอนนี้ เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
For the world starts!
เดี๋ยวก็ลงเลเวลไปก่อนแล้วกันครับ อ่ารีหนึ่งครั้งครับ อืมมีเชฟมาหนึ่งตัวครับ
You're gonna get axed!
เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสารมังกรนะครับแล้วก็มีมนุษย์นะครับ แล้วก็น่าจะมีนักเวทขั้นที่หนึ่งครับ ปั่นครับ Swordsman ปั่นครับ ดูจากลักษณะไม่น่าไหวครับเรียบร้อยครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูรอบที่ยี่สิบเก้าครับ รอบที่ยี่สิบเก้าอ่ามีไทนะครับ ซึนามินะครับหรือปลาหมึกของเรานะครับ ก็เดี๋ยวรอไปก่อนครับรอบที่ยี่สิบเก้านะครับ ฝั่งตรงข้าม hunter ครับ เป็น hunter ขั้นที่สามแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเขายิงเราเขาเจ็บเองครับ แต่ดูจากลักษณะเหลือตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับชนะไปครับตอนนี้
You take things seriously.
โอเค
There's not a foe who can resist your fire.
hunter ต้อง แพ้ครับแพ้กับ warrior ครับลงเลเวลไปครับตอนนี้ โอเคมาเจอคลิปรอบที่สามสิบครับเดี๋ยวมาดูครับได้ item อะไรกับเราบ้างแล้วก็ในส่วนของ relic มีอะไรให้เลือกบ้างนะครับ Swordsman ปั่นไหมครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตีเองเจ็บเองนะครับ สบายใจครับตอนนี้ เรียบร้อยครับได้เสื้อคลุมล่องหนนะครับ
It's dawn.
แล้วก็ relic ครับ อ่า werewolf มาครับแต่ยังไม่สนใจครับลงเลเวลไปครับตอนนี้ ลงซึนามิครับหรือปลาหมึกของเรานะครับลงไปครับ แล้วก็เอาผ้าคลุมล่องหนใส่ให้ครับเปิดมาอ่าเป็นน่าจะเป็น Boom Workshop นะครับ
We're wolves.
อ่ารีหา
Get Hesitation leads to failure.
หาตัวได้
There can only be one winner.
ได้เลยนะ ครับตอนนี้
I rock.
อ่าเปิดครับ
Let's roll.
ขาย werewolf ไปแล้วก็อ่า Abyssal Guard ก็เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันครับตาหน้า ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเจอสาร assassin ครับ เป็น assassin ขั้นที่สามแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับซึนามิ ปล่อย stun ไปครับ อ่ามีทีมแพ้นะครับ ตีเองเจ็บเองครับไหวไหมไม่ไหวครับแพ้ไปครับตานี้ โอเค อ่า Abyssal Guard ขึ้นสองดาวตัวที่สองครับ แล้วก็คอนใส่ฟ้าครับเดี๋ยวใส่ให้ในส่วนของ Secret Lancer ไปแล้วกันครับ หนึ่งดาวไม่ใช่ปัญหาครับเรารอตัวที่อยู่ข้างในเป็นสามดาวนะครับ ที่อยู่ในไข่ โมโมล่านะครับ
I decide who goes to heaven and who goes to hell.
รี หาขอตัวเลยแล้วกันครับตอนนี้ ตอนนี้เงินเหลือยี่สิบบาทครับฝั่งตรงข้ามเจอสารในส่วนของ Hunter ครับ Hunter เนี่ยจะแพ้ Warrior อยู่แล้วนะครับ ไปครับไม่ใช่ปัญหาครับนี่ ไปครับ ตัวสุดท้ายแมงมุมครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตานี้
When you take things seriously,
อ่าแพ้ไปอีกทีมนึงครับ
there's not a foe who can resist your fire.
ตอนนี้ อ่า
I've been close to death.
Secret Lancer ขึ้นสามดาวพอดีครับ ก็ขายตัวหนึ่ง
Fortunately, I've got revive tokens.
ดาวทิ้งไปครับ แล้วเอาในส่วนของ ค้อนสายฟ้าครับ แล้วเอาเชฟมาไว้ข้างหลังครับ เผื่อ Assassin ครับ อ่า Abyssal Guard มาอีกหนึ่งตัวครับ
I used to be a painter. Then I took an arrow in the knee.
หลีไป อืมมี Berserker ครับ
Axe gonna give it to ya!
ก็เดี๋ยวเอาในส่วนของ God of War ทิ้งแล้วกันครับ เพราะว่า เราจะได้เปิด Attack Speed ครับ ตีเร็วขึ้นไปอีกครับ ฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ไหวครับ น่าจะสู้เราไม่ไหวครับ นี่แน่ ตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไป ครับตอนนี้
I can beat you with my eyes closed.
สี่ทีมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ อ่าไป Swordsman มาอีกหนึ่งครับ
Hesitation leads to failure.
Swordsman ขึ้นสองดาวสองตัวนะครับ
Save your time, the strongest hero is right here.
ตอนนี้ ไปครับ อ่า ซึนามินะครับ แล้วก็ Abyssal Guard ขายในส่วนของ กัปตันทิ้งครับ
I used to be a painter. Then I took an arrow in the knee.
อ่า มี Rogue Guard ครับ เดี๋ยว ดูก่อนครับ ล็อกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะซื้อแน่นอนครับ Rogue Guard ฝั่งตรงข้ามเจอประสาน ในส่วนของวิสาดเก้าครับ ไหวหรือเปล่า stun ครับ อ่า แต่มี Secret Lancer เหลือครับ ยังน่าจะรอดครับ ตัวสุดท้าย Elder ครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ฝั่งตรงข้ามถึงกับแพ้ไปเลยครับตอนนี้
The party for the world starts!
อ่า Berserker มาอีกหนึ่งครับ
With the non-stop chop chop of stainless steel!
ไปครับ เมื่อกี้เราเอา Sandborn ทิ้งนะครับ แล้วลงเป็น Rogue Guard นะครับ ขาย Swordsman ทิ้งครับ เอา Berserker ขึ้นมาครับ ตอนนี้ รอบที่ สามสิบห้า มาดูครับว่าคลิปชุดนี้จะให้ไอเทมสีม่วงอะไรกันเรานะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอน นี้
When you take things seriously,
มาครับ เดี๋ยวมา เปิดกล่องม่วงครับ
there's not a foe who can resist your fire.
อ่า มี Stone Spirit ขึ้น สามดาวครับ แล้วก็ Rogue Guard มาอีกหนึ่งตัวครับ เปิดกล่องม่วง ก็น่าจะเป็น อ่า เสื้อคลุมกษัตริย์นะครับ เดี๋ยวใส่ให้กับในส่วนของซึนามินะครับ หรือปลาหมึกของเรานะครับ จะได้มี ในส่วนของเอฟเฟกต์ของเผ่า Warrior นะครับ ของทุกเผ่าดีกว่าครับ ไปครับ มาเหลือสามทีมสุดท้ายครับ ตอนนี้เจอสาย Assassin ขั้นที่สามนะครับ ตอนนี้เรา สะท้อนทุกทุกตัวนะครับ ไปครับ Swordsman ปั่นตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ ตอนนี้
The party for the world starts!
อืมมีทีมแพ้ครับอ่าโลกาขึ้นสองดาวครับตอนนี้ ได้ ผ้าคลุมมาอีกหนึ่งครับ ใส่ให้โลกาไปเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ ไปครับรีหาตัวครับ Abyssal Guard อ่าสาม ดาวพอดีครับ
Don't take the don't take the bait!
ตังเหลือ สองบาทสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ มาดูรอบที่สามสิบเจ็ดครับ ฝั่งตรงข้าม Assassin เก้าแล้วไงครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ตีเองเจ็บเองครับ อ่า ไปครับ ตอนนี้เหลือเยอะด้วยครับ เรียบร้อยครับ ชนะไปครับตอนนี้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเรา BlackMeetChannel ด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ